สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง DENder ก็จะพาทุกคนมากินซูชิที่ร้านไข่หวานบ้านซูชิสาขากำแพงแสนนครปฐมครับ ร้านก็จะมีซูชิมากมายให้เราเลือกนะครับ หลายราคามาก 15 บาท 20 บาทขึ้นไป เราก็เลือกได้ตามต้องการได้เลย หรือเมนูไหนที่เขายังไม่ทำเราก็สามารถสั่งให้เขาทำใหม่ได้ วันนี้เราก็คีบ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 หลายอย่างเลย เพราะเราไม่ได้กินซูชิมานานมาก ดูทุกคนมีอะไรบ้าง คีบเลย คีบไปเรื่อยๆ คีบให้จุใจไปเลย คีบตามที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปให้พี่เขาที่เคาน์เตอร์คิดเงินราคาได้เลย จะมีซุปมิโซะด้วยถ้วยละ 20 บาท ตักเองแบบบุฟเฟ่ต์คุ้มมากเดี๋ยวจะกินให้ดูว่าอร่อยแค่ไหน นี่คำใหญ่ๆ คีบเข้าไป อึดติดทุกคน อัดมาแน่นจานเกินไป คีบไม่ออกอีก จิ้มลงไปเลยคำใหญ่มาก